กูว่ามันเป็นบ่ได้
แอมก็จะไปยกมา
เอาเป็นอย่าง
เค็ม
อีหลี
อืม แล้วมึงมาซิมดู
ไปยากินใส่ข้าวปุ้นแล้วมึง พวกประเด็ก
กูใส่หน่อยเดียว คือเค็มว่ะ
เราใส่ข้าวปุ้นดู
บ่เค็มหลายดอก ใส่ลองเบิ่ง อืม ใส่กับปูนไข่ปะ
แล้วแต่มันสิพอดีบ่
กูไม่ได้ใส่หลายแต่มื้อนี้ ก็สิเค็มหมดแล้วเนาะได้
กูว่าหลาย
หึ มึงซิมดู เค็มอ่ะ
อืมขนาดเทิงๆยังเค็มอยู่เลย อืม
มันคือไปยกมา ยกแป๊บเดียว
ก็อย่าง กินใส่อันเนี้ย
กูว่ากูใส่อันนั้นนะ
เดี๋ยวให้คนเข้ามาก่อน
แปลงบ่ได้เลยบ่ซุ
บอกกูจะไปนั่งกับมึง
อืมอืมเข้ากับปุ้นอยู่ กินกับกระปุ้นน่ะแซ่บอยู่
เออ
แหม่แมงวี่
โอ้มึงยอมผม
อืม อืม บ้านยุ้ยก็มี แมงวี่หลาย
ก็มาตามมึง
ตามแตกมันสาขาเมื่อวานอยู่ ขายของ
อืม มากินตำบักหุ่ง
น้ำสองขวด
น้ำสองเป็นแปดสิบ ขวดละสิบบาท
我ต้อง我ต้องเนาะ อืม เสื้อได้เสื้อได้
อืม เสีย มึงก็อยากคนกินนำ
โอ้ย
โอ้ยแซ่บเด้อ
บ่เค็มหรอวะ
เออกินใส่ข้าวปุ้นไข่แน่
บ่เค็มเลยนะเนาะ
อืม
แซ่บเออกินกับข้าวปุ้น พอข้าวปุ้นหมดเด้เค็ม <chuckles>
เจ้าเอาหยังสิหมดก่อน
อร่อยมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครีเอเตอร์สาวด้วยนะคะ โอเคนะคะ เสียง
เสียงสอง อืม เขาเข้าแล้วก็ออก อืมผักกรอบอีหลี
อืม
ผักก็กรอบ
อืม มันแช่น้ำแข็ง
แล้วแม่นบ่ได้อันนั้นบ่
อืม
เลี้ยงหยังอยู่บ่
มันก็คือเฮ็ดเครื่อง
อืม
ที่จะซื้อตีนไก่
ไผขายเห็ดเฟือง
ที่เหรียญ
อืม
หัวเปล่า
อืมได้หลายเด้อเนาะแม่นบ่
อืม
เราให้พอกินหั้นน่ะเนาะ มาเด้อมากินตำบักหุ่ง คนหนึ่งบ่ มากินตำบักหุ่ง
เอาเลยเฮ็ด
มาแม่
เอาเลย
อร่อย แซ่บ
ไปเลยวะ พี่รถซื้อจอบเออ
ปิยนุชมาศฤทธิ์
ซื้อเกียร์เนาะ
ฮะ
มันซื้อเกียร์
เออ
ปิยนุชมาศฤทธิ์
โอ้ เดี๋ยว ลอตเตอรี่มาแล้วบัดเดี๋ยว ห่างไว แม่เนาะ เลขรถกูก็บ่ออกเลย ไปออกแต่เลขลาวเนาะ มันไปออกเลขลาวว่ะ อือ ๆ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 
พลังสด
สดแซ่บอะแต่ว่า
หมาเขาก็สิเป็นหมาวอหมดแล้ว
มันร้อนเนาะ
อืม เป็นไผก็จะซวก
โอ้ย อีหลีว่ะ มันก็ร้อนเพราะมันเฮ้ย กูก็จักสิไปอยู่ไสของร้านวะเดี๋ยว
เอาไง แปรงดีๆ เย็นแท้ๆอืม
อืม เพราะว่าเขา มันมีประตูตันหั้นน่ะเนาะ
อืม
กันแดด
มันก็อยู่กับอิ๋วยังเย็น
อืม คือบ่เอาเตียงออกวะ เนาะ
นะ
เตียงสระ
ยาว
บ่ได้ค่อยปานใดหวะ สู้กันนานนานมาเฮ็ดแหล้ว แล้วก็เอานี้เข้าไปนอนเล่นนอนหัวอยู่หั้น เดี๋ยว <chuckles>
บ่ได้หัวนอนอีหลี
อือ เย็นอีบัดน่ะ
อืม เข้าทางใน เกะกะ
หาเจ้าให้น่ะแหมเดี๋ยว เตียงสระนั่นน่ะ ห้าร้อยก็เอาว่ะ เอามาซื้อเบียร์กิน
ยายนางหั้นเดะ ยายส้มบ่เฮ็ดเลยยายส้ม บ่สระผมเลย
เอ๊ะ เอ้ย นางก็เฮ็ดอยู่บ่ บ่เฮ็ดละ
มันว่าปิดแล้วแหละ แล้วเราไปใส่หมู่เนาะ
จัก กูบ่ได้ไปใกล้เลย
อืมเวลากินใส่อันข้าวปุ้นมันก็เลยบอกบ่เค็มอืมเรื่องโลดยายเอ้ย
เดี๋ยวสมัยโตก็มีอยู่
อืม
<chuckles> คือรถมาหากูแล้วบัดเนี่ย
รถไฟฟ้า
เออ
อร่อยมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ครีเอเตอร์สาวด้วยนะคะ โอเคนะคะ
เสียงเพิ่น
อร่อยมากนะคะ
แต่มาห้อง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครีเอเตอร์สาวด้วยนะคะ โอเคนะคะ
มันไปกินเป็นตาแซ่บเลยนะอีเดีย
อร่อยมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครีเอเตอร์สาวด้วยนะคะ โอเคนะคะ อร่อยมากนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครีเอเตอร์สาวด้วยนะคะ
เสียงเพิ่น
เนาะ
โอเคนะคะ
แม่ค่ะ
แมงหวี่บ่
อืม
ตอมมือบ่
แอมตอนขิงค่ะ
เผ็ดเผ็ดจังวะ
กินมันจะเลยเซา
ถึกตอนนั้นกระเทียมกับขิงหั้นนะ
อืม
อืม
กูจำไว้แหละ
เทื่อหน้าต้องใส่ตะไคร้พร้อมเนาะ
เออลวก
สมุนไพรว่ะ
อืม
อ้าวอีอันซาบูโอ้ยอีอันน่ะอืม
อืมอืม หัวตากีดหั่น มันจ้องกูเลยได้
บ่อืม
รอบหนึ่ง กูก็พยายามอ่ะบนลงจากรถ
อืม
หมาไม่ยังเป็นหมาวอ
อากาศร้อนเลยเนาะ
อืม
แก้เผ็ดก่อนเอาเดี๋ยวเลขออกแล้วบ่สี่โมงแล้ว
มึงกัน
เรายังบ่ได้บอกออก เสียงใครล่ะ ตอนดอกไม้ได้ลงอยู่บ่ อ๋อ กินส้มตำไหมลูก
น้ำอะไรอ่ะ
พูดดีๆชามะนาวลูก
น้ำอะไรคะ อืมอยากให้อลิสมาเล่นอะ
กินส้มตำไหมลูก
เออมันเห็น
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ของ ใคร
ไลฟ์สด
ในส่วนไหน
หนึ่งคนดู ใช่
หนึ่งแสนคนดูจ้า
โอ้ไอถั่วไอหมี่เหลืองมา
สวัสดี จ้า ไม่รู้อ่ะไม่ไม่หมาทำไมไม่รู้
ไม่มีใครดูเลย แม่ดูไม่มีใครดูเลย
อืม
ผู้ผิดไม่ดู
เขาไม่ว่าง
อืมออก ออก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 
หมา ของ คนที่ ที่เหลยที่สุด ในปัตตภี
นี่อะไรอ่ะ
มูชูชูชู หนึ่งสองสาม
โทรหาไป
เอาอีก
พี
ไม่ออก
ไอ้อ่ยู่
มันมีคนโยน
มันไม่ออกว่ะ
ไปเต้นมักบอนบ่
ไม่ออกก็ของเรา ท่านคุณเอาของหนูไปส่วนของคุณนั้นออก ที่ห้อยไหม
กินหนมหน่อย
ของเสงี่ยมฉัน
หนมอะไรคะ เอาไปเลยห่อหนึ่ง
เสงี่ยมแปลว่าอะไรพี่บอกหนูก่อน
ไม่เอา ก่อน
ฮะ น่า อ๋อ
หนึ่งแสนคนดู
ไม่มีเลย
ไม่มีคนรู้
หนึ่งแสนคนดูคือไม่มีเลย ของคนชอบ
ก็เจ้าเยอะน้อย ไปอันสูตรรดน้ำนั่นเห็นไหมบ่
อะไรแม่ยายน้อยไปไหน
ข้อจังหัวใจจุดจังกัน
สูตรรดน้ำ พาพี่ท็อปไปสูตรรดน้ำ
ห้าบาท
มันเป็นหยัง
พี่บักกินน้ำ
ดูดูโทรมเหรอ
รถอั่น ก็ขี่ไปกับผู้บ่าวมอไซค์หั้น สายไฟละตกอยู่หม้อง
พี่วิทย์ไปไหน
อบจ. หั้น มันละพาดคอผู้บ่าว สายไฟมันตกรถทัวร์มัน
เออเมื่อกี้หนูไม่ได้
อืม
เกาะตกหั้นน่ะ มันละเจ็บหลาย
อยู่ไหน พูดดีๆได้ปะ
ไปก่อนเด้อ แม่ลูกขอน้ำหน่อยนะ
จ้ะ เอาน้ำไปขวดหนึ่ง
เองพูดกันดีๆกับเขาไม่ได้ไง
อืม มาไปกด อั่น สวิตช์ลงให้แม่หน่อยลูก ไม่เอาชาเขียวเด้อ เอาน้ำเปล่าเด้อ
กินข้าวกินข้าวเช้าเนี่ย
กาน้ำร้อนน่ะลูก ไม่ไม่ สวิตช์ไฟน่ะ กดลง กดขึ้นน่ะนะ เออ เอาน้ำเปล่าไม่เอาแล้ว
ฮะ ไปไหน จะมาจริงเหรอ ฮะ จะมาจริงเหรอจะไม่บอกแม่ ฮะ อืม ตัวอยากคุยกับใครได้ไหมมีคนทักมาหาตัวใช่ปะ